สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เกมซุปตา SuperStar Online นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำโหมดร้องคู่ค่ะ โดยที่ดิฉันเป็นร้องตาม และดิฉันกำลังจะเกลียนคนร้องนำเพราะว่าคนร้องนำไม่ได้ยินดิฉันพูดเลยนะคะ กับบทเพลงเด็กดอยใจดี
ลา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 
เพื่อน
ฉันเป็นชาวเขาชาวดอยตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวมาโรงเรียนก็มากันแต่เช้าทางมองยาวฉันก็เรียกหมูชาเพื่อนชาวมองเขามีน้ำใจ เอาแค่เรามาให้เสมอพูดจริงจังทุกครั้งที่เจอฟังชื่อเธอที่น่ารักจัง
เสียงน้องก็น่ารักจริงเลยอ่ะ
เพราะแค่เรามาฟัง อย่าให้เธอได้ยิน
เพิ่งลงมาจากดอยนะคะคนนี้ โปรโมทนิดนึงน้องพลินส์ค่ะ
ไม่ต้องกินข้าวแพงเพราะเอาแค่เรามาฟัง อย่าให้เธอแค่แก่ขอเธอจะได้ ได้มาชีแค่เรา
มีลาลาด้วยนะเห็นไหมน้องเขาหนุกมากเลยดู
ที่โรงเรียนฉันมีเมฆลอยลอยน้อยน้อยร่องลอยตามลมมีลมพัดไม่ต้องมีพัดลมน้ำของลมเย็นฉ่ำยามเช้าเพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอยตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวถึงอยู่ไกลสุดตาป่าเขาแต่หมู่เขามีน้ำใจใจจริง เพราะแค่เรามาฟัง อย่าให้เธอได้กิน ถ้ามีวิตามิน ไม่ต้องกินข้าวแพงเพราะเอาแค่เรามาฟัง อย่าให้เธอแค่แก่ขาเธอจะแรง แม่มาชีแค่เรา ลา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 
เอาแล้วก็ถึงช่วงสุดท้ายฝากแฟมโอเยด้วยนะคะ แล้วมาเจอกับดิฉัน นางมันเมลและน้องปรินซ์ได้ในแฟมเราแล้วก็ในเกมนี้นะคะ ที่แนวชอบร้องค่ะ สุดท้ายแล้ว อ้าวท่อนสุดท้ายมาแล้วค่ะ
เพราะเอาแค่เรามาฟัง
อย่า
อย่าให้เธอได้กิน ถ้ามีวิตามิน ไม่ต้องกินข้าวแพง เพราะเอาแค่เรามาฟัง อย่าให้เธอแค่แก่ขาเธอจะแดง ได้มาสิแค่ ลา ลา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  ลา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 
ขอบคุณมากค่ะที่รับฟังกัน ไว้เจอกันในเกมนะจ๊ะ บ๊ายบาย
เย้